สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็ มีแนวทางแหละครับทางช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับมีแนวทางเนาะครับเนาะ ครับเซียนนอนนาเพิ่นได้บ่บอกให้ มาเอาตัวเลขเนาะครับเนาะเอาตัวเลขนำเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ครับคนที่แรกของเพิ่นก็เข้าสุดเต็มของเพิ่นเข้าเนาะครับเนาะครับ แต่ว่าสุด โค้งสุดท้ายของเพิ่นก็จับหลุดเนาะครับเนาะก็บ่มาครับสำหรับ สุดเต็มมากครับเต็มๆเนาะครับเนาะหกสามครับ ก็ถือว่างาม ครับสำหรับเลขตัวเลขของเซียนนอนนาครับ งามตลอดล่ะครับ ดีตลอดมามาเด่นเด่นเด่นเด็ดล่ะครับครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ เป็นรัฐบาลเด้อครับเด้อครับ เพิ่นก็มีสองอย่างนะครับเนาะเป็นรายวันของลาวพัฒนาล่ะครับ ของ รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะเป็นสูตรคำนวณครับ สูตรเลขคำนวณครับ ครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพานนะครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ครับตัวเลขครับมีความเสี่ยงล่ะครับ ครับว่าสิ ไปจังไดมาจังไดสำหรับตัวเลข การคำนวณเนาะครับเนาะครับเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นกับมั่นใจครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเด้อบาดนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลข งวดที่แล้วนะครับเด้อครับเป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเนาะครับเพิ่นให้มากกะ มีบน บนเพิ่นก็ให้อันหนึงครับอันนี้เป็นชุดเต็มครับชุดโค้งของเพิ่นบ่บ่เข้าครับ แต่ว่าชุดเต็มของเพิ่นมากครับแต่ว่าเพิ่นจับคู่มาบ่ให้เนาะครับเนาะ ครับถือว่าหลุดไปชุดโค้งครับเอา ที่ถือว่าเพิ่นเข้าเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้มาเสี้ยนนอนหน้าสำหรับงวดที่แล้วครับ เพิ่นให้มาบนกับหนึ่งครับ ล่างกับหกนะครับ หนึ่งกับหกเนาะครับเนาะครับวิ่งลูดเลยครับ กับหนึ่งสองหกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแหละครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อ ครับ ล่างเพิ่นให้มาหกครับเพิ่นเน้นเน้นย้ำเนาะครับเนาะครับเพิ่นมักหกครับหกศูนย์หกสองกับเขาหกสามเนาะครับเนาะครับ หกสามเลข ออก งวดที่แล้วค่ะ เลขงวด เลขไทยก็ออก ศูนย์หกสามเหรอครับศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ ครับ หกสามกับเขาหกสามเหรอครับเต็มเต็มเนาะครับเนาะครับ หกสามครับนี่ เข่าของเพิ่นครับ ของเซียนนอนนาครับจับคู่ เลข แปดเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด หนึ่ง สองสองครับ เพิ่นสิมักเป่า ส่วนมากเลขของเพิ่นเพิ่นสิจับมากครับแนวทางของเพิ่นเป่าเนาะครับเนาะ ครับงวดที่แล้วครับ งวดนี้ก็มาเบิ่งต่อครับตามต่อเนาะครับเนาะสำหรับเซียนนอนนาครับเพิ่นก็ให้มาเป็นสุดเต็มแล้วครับ เน้นย้ำครับคิดว่าจะเพิ่นสิโค้งมาอีกแล้วครับครับถือว่าหลุดไปครับช่วงช่วงนั้นเนาะครับเนาะครับ ของเพิ่นก็ยืนยันนะครับเด้อครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆสำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับตัวเลขของเพิ่น ครับก็มีลาวมีไทยของเพิ่น สูตรคำนวณของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ที่ว่า มาดีมาเด่นตลอดอยู่ครับ ก็เอาน้ำเพิ่นมานี่ตาโดนแล้วครับ เข้าตลอดมาตลอดครับ ซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานอนอยู่ทงอยู่ทาน้ำกันเขาเจ้าก็ถือหลายครับ ครับ ถือผู้ละ ห้าหมื่นหกหมื่นพุ่นละครับ แต่ว่าทางสองเสียงยาพาเลาะก็เป็นผู้นำเสนอซื่อๆครับ บ่ได้ เล่นปานใดเนาะครับเนาะครับนี่สำหรับเลข เลขสามตัวเลขงวดที่แล้วเนาะครับเนาะศูนย์เก้าสองตัว สองตัวล่างครับ ศูนย์หกสามครับศูนย์หกสามกับเขาหกสามของเพิ่นครับ งามๆนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับ ก็มาเบิ่งงวด ต่อครับเพิ่นเขียนให้แล้วครับเพิ่นเอามาให้แล้วครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ต่องวดนะครับเด้องวดวันที่สิบหกครับ วันที่สิบหกนาะครับเนาะ ครับ วันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกเพิ่นก็ให้มาว่าหลายแล้วครับชุดนี้ครับ เพิ่นว่าเน้นๆไปเลยครับ วันที่สิบหก ครับสำหรับเซียนนอนนาเพิ่นก็มีเลขลาวครับรัฐบาลไทย ครับ การ งวดวันที่สิบหกแล้วครับ สิบหกกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ กุมภาพันธ์ครับ ก็ หกเจ็ดนะครับ สำหรับตัวเลข ครับ มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ งวดวันที่สิบหกครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้มักกะจัดผู้คัดกะผ่านเด้อครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับหาเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับสำหรับตัวนี้ครับ ครับวิ่ง วิ่งลูดเลยครับเพิ่นว่า วิ่งลูดบนล่างครับ บน บนเป็นให้ไปที่แปดครับ แปดตัวเดียวเด้อครับเด้อครับ จับคู่ สี่คู่ครับเพิ่นให้มาหน่อยแต่ละงวดนี้ครับ สี่คู่เนาะครับเนาะ แปดหนึ่ง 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 มีแปดหนึ่งแปดสี่ แปดสี่ครับแปดสี่ แปดสี่ แปดเก้า แปดเก้า ตัวสุดท้ายแปดศูนย์ครับ โอ้เพิ่นให้มาหน่อยครับงวดนี้ครับแปดศูนย์นะครับเด้อครับ สำหรับล่าง ล่าง ล่างเพิ่นให้มาเจ็ดตัวเดียวครับเจ็ด ครับสำหรับเลขเจ็ดชุดนี้ก็มางามครับแต่ละคนเนาะครับเนาะครับ จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดหกครับ เจ็ดหกตัวสุดท้ายก็เจ็ดเจ็ดแหละครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ครับสำหรับเลขเจ็ดนาะครับเนาะครับ เลขเจ็ดก็มางามอยู่ ครับงวดนี้ก็มางามครับ สามตัว สามตัว เพิ่นให้ หก เจ็ด แปด หก หก เจ็ด เพิ่นให้หกหก หกหกเจ็ดครับหกหกเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ครับวิ่งลูด ลูดไปที่แปดนะครับเด้อแปดตัวเดียว ล่างเพิ่นให้ไปลูดที่เจ็ดตัวเดียวครับ ตัวกลมของเพิ่น ชุดกลม ชุด ชุดกลมเด้อครับเด้อ เพิ่นกลมไปที่ แปดสี่ ตัวกลม ตัวรองของเพิ่นแปดเก้าครับ เจ็ดสามครับกับบ่แน่เพิ่งงั้นออกหกสามเนาะครับเนาะโอ้ของเพิ่นสิมาแนวทางนี้ครับ ครับสำหรับเซียนนอนนานะครับเด้อสำหรับตัวเลขงามๆครับแคปหน้าจอไว้ครับ ตัวเลขงามๆ หกหกเจ็ดล่ะครับเจ๊งทุกตัวเลขสามตัวนะครับเด้อ เอาไปจับไปบายเบิ่งก็ได้เลขสามตัว ครับเอาหกก็ได้เอาเจ็ดก็ได้เอาแปดก็ได้ครับ ครับ มีแค่นี้แหละครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้องวดประจำวันที่สิบหก ครับเป็นรัฐบาลไทยครับรัฐบาลชุดรัฐบาลวันที่สิบหกครับ วิ่งลูดเพิ่นให้แปด บนเพิ่นให้แปดเนาะครับเนาะครับจับคู่มากับแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้าแปดศูนย์แหละครับ ครับสำหรับบนเด้อครับเด้อ ล่างกับเจ็ดครับเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแหละครับ ครับอันนี้เป็นชุดของ เซียนนอนนาเพิ่นครับ แต่สำหรับเหล็กเล่าของเพิ่นก็เมื่อคืนนี่ก็เขาตะลุด วิ่งเนาะครับเนาะวิ่งลูดเป็นเขาอยู่ สำหรับเหล็กเล่าของเพิ่นครับ ครับ ครับสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ ผู้ขัดกับพานครับ ลอตเตอรี่หาเบิ้งครับ สนับสนุนรัฐบาลเนาะครับเนาะครับลอตเตอรี่นะครับเด้อครับ เอาเต็มเต็มรถรางวัลที่หนึ่งครับงวดนี้ครับ วันวันที่สิบหกนี่ครับ ครับ งามๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแรง สุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับสุขๆมันๆร่ำรวยร่ำรวยครับ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีเด้อ ครับ ครับพบกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ